ไปปูด พื้นเลอะไหม พื้นแฉะปะวันนี้แห้งยัง ฮะ
นิดนึง
โอเค
แต่ไม่ได้แฉะแบบ พอได้อยู่ เราสำรวจให้ก่อน
น้องแต้ม
โอเคเดินได้อยู่แม่ มันแค่ชื้นๆหน่อย ฝนก็จะตกเลย
นั่งศาลากันดีฟ้า
ไปเร็วตาม ไอ้เด้อ
เออช่างมัน
งูฉกนะ วางงูฉกแล้ว งูฉกนะ ทะลุเข้ากระบองเพชรไม่ได้นะหนูเข้าใจเปล่า
โมครับ
ไม่ได้นั่งมากี่ปี จะไม่ถึงปีอุ้ยรังนกก็
ไหน อะไรมันลือ
แมงหวี่เต็มเลย
น้องแต้มไปไหนลูก
แต้มลูก
อ้าวฟูโดนมัดแล้ว ฟูโดนมัดแล้ว อย่ามา ไปแล้วไป ไป
เดินหน้าเต็มกำลัง
ไป
เฮ้ยหมาเดินทะเลาะกัน
เดินบนนี้
มาเร็วตัง
ไปแล้วไปไป เดินตรงกลาง เดินตรงหญ้า
เดินตรงกลางนะแม่
นี่
นี่มันติด อ้าวขยับมาริมได้ เดินมาริมมาตัง
ตัว
เฮ้ยตัง
มาค่ะแล้ว
แต้มมาเร็ว
ฟูจะไปไหนเนี่ย มีอะไร มีอะไรที่พื้น ฮะ กลิ่นดิน
ค่อยๆลูก
กลิ่นดินกลิ่นหญ้าดูโม่ฉี่ดิขาลอยไปหมดแล้ว <laughs> เอาฉี่เข้าไปฉี่เข้าไป ฉี่เข้าไปค่ะ ไปดูน้ำกันดีกว่า
ไปตังอย่าตกน้ำอ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เดินเล่มเดินเล่ม ห้ามเดินตรงกลางนะตรงกลางมันจะเปียกนะ โอ้เอ้ยจะน้ำมันเยอะนะ
เร็วน้องแต้มเร็ว
ไอ้ตังระวังตกน้ำเพิ่งจะปล่อยปลาไปนะแต่ปลางับนะ
มาฝั่งนี้ลูก มาเร็วมา
เพิ่งจะปล่อยปลาไปนะ
ปลาอะไร
แต่คือ ปลา อะไรไม่รู้ ไม่ได้เยอะมากมายอ่ะ แต่เพิ่งจะปล่อยไป ตอนแม่ร้องเนี่ย ไปแล้ว go let's go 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 go
วิ่งอยู่แค่ตรงนี้ เดี๋ยวไปตกน้ำบ่อใหญ่ ไม่มีใครช่วยอะตาย
เอ้ย ไม่ต้องตาม
ไม่ต้องไปใกล้บ่อดิ มันวิ่งตาม
หนีแล้ว หมาสุดกวน แม่มันจะฉี่ใช่ไหม
เออฮะ